วันนี้เราไปกางเต็นท์กันที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเราได้นัดเพื่อนๆไปกางเต็นท์กันที่พุตกาธันวาแคมป์ซึ่งบรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ตัวลานจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 ชั้น ทางลานจะแบ่งเป็นล็อกๆไว้ให้แล้ว และจะมีตรงบ้านหลังเก่าที่สามารถกางได้นะครับ ในการเข้าไปกางเต็นท์ของลานจะคิดอยู่คนละ 150 บาท ไม่คิดค่าไฟ ไม่สามารถใช้แอร์ได้ ห้องน้ำมีทั้งหมด 3 ห้อง จะอยู่ตรงโซนที่จอดรถคาร์แคมป์2ห้อง และบ้านหลังเก่า 1 ห้อง ตัวห้องน้ำที่อยู่ตรงคาร์แคมป์จะมีฝักบัวและมีโถส้วมนะครับเพื่อนๆ ห้องน้ำที่อยู่ตรงบ้านหลังเก่าจะอาบน้ำแบบเป็นขันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะได้รับความเย็นแบบเต็มที่เต็มร้อยเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ในตอนกลางคืนอากาศจะเย็นสบายมากๆนะครับ แบบหนาวมากนะครับ เพื่อนๆต้องเตรียมเสื้อไปด้วยนะครับ ในตอนกลางวันอากาศก็จะร้อนนะครับ แต่ยังมีลมเย็นที่พัดเข้ามาผ่านร่างกายของเรานะครับ และไฮไลท์นะครับก็คือตอนกลางคืนเนี่ยจะมีพระจันทร์ดวงใหญ่ขึ้นหลังแนวหุบเขานะครับ แต่ในกล้องเนี่ยอาจจะมองแบบดวงเล็กๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆได้มาสัมผัสด้วยตานะครับ จะผิดคาดจากในกล้องนะครับ จะเห็นแบบดวงใหญ่มากนะครับ แล้วขึ้นเร็วมาก ในคืนวันที่ 5 ตอนเวลาประมาณ 4-5 ทุ่ม ถ้ามีเสียงดังคือเพื่อนคนนี้เลยนะครับ เพื่อนๆเขาอาบน้ำที่บ้านหลังเก่านะครับ ซึ่งเป็นขันนะครับ คือตักราดทีเดียวแล้วเขาก็ตะโกนเสียงดังมากๆนะครับเพื่อนๆทำให้คนตกใจทั้งลานเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมก็สงสัยอยู่นะครับว่าเขาอาบน้ำกัน 4-5 โมงเขาอาบกันเร็วดีเนาะ แต่ที่ไหนได้ 4-5 ทุ่มเอาเรื่องเลยครับเพื่อนๆ ในส่วนของลานนะครับ บอกเลยว่าวิวดีวิวสวยนะครับ ทั้งชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 เลย วิวที่สวยที่สุดนะครับคือตรงบ้านหลังเก่านะครับ จะเห็นวิวภูเขายาวทอดแม่น้ำเลยนะครับเพื่อนๆ ลานนี้เจ้าของบริการเองใจดีมากนะครับ